ย้อนความรักซูซี่ คริสโตเฟอร์ รักทางไกลคบกันเกือบ เจ็ด ปีก่อนที่คู่หมั้นเสียชีวิต ย้อนภาพและความรักของซูซี่และคริสโตเฟอร์ครับคู่หมั้นที่เสียชีวิตกระทันหัน พบรักกันมานานกว่า เจ็ด ปี และต้องคบกันแบบรักทางไกลถึง ห้า ปี อีกทั้งยังมีแผนที่จะแต่งงานกันก่อนที่วันนี้จะต้องจากลากันตลอดกาล ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับซูซี่ สุษิรา นักแสดงสาวที่โด่งดังในบทบาทของแม่มะลิจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่เพิ่งจะพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อคริสโตเฟอร์คู่หมั้นหนุ่มครับได้จากไปอย่างกระทันหัน ซึ่งซูซี่เองยังไม่ขอเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับการจากไปของคริส อย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับซูซี่และคริสโตเฟอร์เองครับได้ถ่ายภาพร่วมกันและลงภาพบน ไอ จี ครั้งสุดท้าย เมื่อทั้งคู่ครับได้ฉลองคริสต์มาสพร้อมครอบครัวกันอย่างอบอุ่น และในครั้งนี้ครับซูซี่เองก็ยังได้ทำพิธีจุ่มตามพิธีของศาสนาคริสต์อีกด้วยครับ ก่อนหน้านี้ครับทั้งซูซี่และคริสโตเฟอร์เองก็คบหากันอย่างเงียบๆไม่หวือหวารวมแล้วเกือบเจ็ดปีและซูซี่ยังบอกด้วยว่าคริสโตเฟอร์เองเป็นรักเดียวในชีวิตเป็นคู่หมั้นและอีกไม่นานก็จะได้เป็นสามีของเธอแล้วนอกจากนี้ครับเมื่อย้อนกลับไปในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดซูซี่ได้โพสต์ข้อความเพื่อฉลองที่ทั้งคู่คบหากันครบหกปีว่า สุขสันต์วันครบรอบหกปีคู่หมั้นที่รักรักที่สุดในชีวิตของฉันเราผ่านอะไรอะไรมาด้วยกันมาตลอดหลายปีนี้โดยเฉพาะช่วงเวลาห้าปีที่เราต้องเผชิญกับความรักทางไกลซึ่งจะทำให้ทั้งคุณและฉันเข้มแข็งขึ้นมากกว่าเดิมทั้งในฐานะของตัวบุคคลและในฐานะของคู่รักฉันบอกได้เลยเรื่องราวของเราควรจะเอาไปเขียนเป็นนวนิยายหรืออัตชีวิตประวัติได้เลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ว่าเราจะผ่านทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือเต็มไปด้วยขวากหนามเราเองก็ประคับประคองความรักมาด้วยกันอย่างเข้มแข็งโดยใช้ความอดทนและความเมตตาเราได้เติบโตไปพร้อมๆกันเที่ยวรอบโลกและได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันฉันยินดีและฉันรู้ดีว่าเราไม่หยุดเติบโตเพื่อที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดฉันรักคุณนะคะคริสโตเฟอร์อย่างไรก็ตามครับในตอนนี้ครับซูซี่เองยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของคู่หมั้นและได้มีแฟนคลับหลายคนครับรวมถึงคนสนิทเข้าไปให้กำลังใจซูซี่ในยามที่เธออ่อนแอที่สุดเช่นนี้ครับต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณคริสโตเฟอร์คู่หมั้นของซูซี่ สุษิรามาณโอกาสนี้ด้วยครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามข่าวบันเทิงและอัปเดตข่าวไปพร้อมๆกันกับเรานะครับ อย่าลืมกดติดตาม superstar dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแสดงออกทางความคิดเห็นกันนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันครับ